สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมวยพารวยมีตัง Channel นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะก็มาจะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่น้องจ๋าแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันจันทร์นะจ๊ะ สูตรเม็ดเดียว อ่าสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าวิ่งรูด วิ่งหกนะคะ รูดศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะมารับชมแนวทางนะคะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะพี่น้องคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณคิดเองนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เอาสถิติหวยของงวดก่อนๆมาคิดบวกคำนวณด้วยนะคะพี่น้อง ก็ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะโอเคจ้ะเรามารับชมดีกว่านะคะว่า วิ่งหกรูดศูนย์นะคะ ไปเลยค่ะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะคะ ตัวที่เน้นให้นะคะจะมีอยู่ ห้าคู่ห้าชุดนะคะพี่น้องจ๋าห้าคู่ห้าชุดนะคะพี่น้องจ๋า ได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม นะคะพี่น้องจ๋าตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมี เลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด นะคะมีอยู่ห้าชุดนะคะพี่น้องจ๋าตัวที่เน้นให้นะคะ เขียนข้างล่างนะคะเน้น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เด่น ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ส่วน ส่วนเลขสามตัวนะคะเลขสามตัวเลขสามตัวหลักร้อยนะคะ หลักร้อย เลขสามตัว เอาไปสอง คู่ก็ได้แต่ ได้แก่หนึ่งหกศูนย์นะคะ หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ ศูนย์สองสามนะคะพี่น้องจ๋า เลข หลักร้อยนะคะสามตัวนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาด้วยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่น้องจ๋าแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะวิ่งหกรูดศูนย์นะคะเม็ดเดียวก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะคะเน้นให้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะคะเด่นให้ ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด นะคะอย่าลืมกลับหัวนะคะเลขหกกับเลขเก้านะคะ ส่วนหลักร้อยนะคะเลขสามตัวก็ให้ไปหนึ่ง หก ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ สอง สามนะคะถ้าชื่นชอบคลิปไหนก็ จัดได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าจัดได้เลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะพี่น้องจ๋าเฮงๆปังๆรวยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ